ทางคณะผู้บริหารได้จับรางวัลนะครับท่านปลัดจะเป็นผู้มอบรางวัลบนเวที
อ่า เออไหนตายแล้วทำอะไรกัน <laughs> โอ้ยสวัสดีครับเออตายแล้ว หนาวขนาดนี้กินไอติมอยู่เลยนี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับรางวัลแรกเป็น ผ้าห่มนะครับ จากร้านวิไลศิลป์นะครับ
ไม่หนาวเรากินไอติมกัน
เอาลงเลยครับ
โอ้ดักตัวร้อนตายแล้วอากาศหนาวก็ยังร้อนได้ <laughs> เอาหามาไทยเลย โอ้ย บอลไหนเดี๋ยวแถวปุ่นดีกว่าเฮ้ไปกองเก้าอี้หลายพอดเลย
จับเลยครับรางวัลแรกนะครับจากร้านวิไลศิลป์นะครับผ้าห่มโตโต้นะครับ
อ่า เออ
ผืนใหญ่นะครับอ่านเลยครับคุณป้าครับ
เออบอลไทยกับปุ่นดีกว่าไปจะเห็นเวทีพร้อมเลย
ปอขึ้นบนเวทีเลยค่ะ
โอ้โห
เด็กหญิงชุติการ
ลงทะเบียนเพียบ
อัญชระพงศ์น้องโมเดลศูนย์เด็กเล็กบ้านไหน
น้องโมเดลอยู่ไหมครับ
โอ้มีชิงโชคพร้อมเหมือน
โมเดลหนึ่งค่ะ
โมเดล
<laughs> ครับผม
จากศูนย์ไหนครับ
โอ้ลงทะเบียนด้วยได้ไหมนี่
เด็กเล็ก
เอาละ
ศูนย์เด็กเล็กซื่อๆนะครับ
เออ
ซื่อๆน้องโมเดลค่ะโมเดลหนึ่งค่ะน้องโมเดลเด็กหญิง
เออเออ แถวนี้แถวนี้แล้วกัน
ระวง
สุดท้ายไปเลย
โมเดล
โมเดลยกมือค่ะ
อืม
ยกมือครับ อยู่ไหนอยู่ไหน
อ่า โอเค
โมเดลสอง
โอ้
มายังครับโอ้ด้านหลัง
โอ้มีเลยเกมพร้อมเลย
จากผู้ใหญ่ใจดีร้านวิไลศิลป์นะคะ
ครับ
ฐานเหยียบลูกโป่งไม่ฐานแมงอันนี้
แจ๋วแล้วก็พี่วิไลขอขอบพระคุณใน
ครับผม
มากเลยค่ะ
โอ
ขอบคุณ
้
ผ้าห่มนวมจากร้านวิไลศิลป์นะครับมอบให้กับ
เตะบอลเข้าเป้าพอนะว่าคือหลายฐานเลย
น้องโมเดล ต่อไปครับรางวัลที่สองเป็นอะไรครับ
โอ้เตะบอลเข้าเป้า
รางวัลที่สองนะคะ
เหยียบลูกโป่ง
ก็เป็น
จากคุณครูนิดนะคะคุณครูนิดนะคะ
โอ้ฐานแมงอันนะ
ผ้าห่มโตโต้เหมือนเดิมนะครับ
ครูธิดาพร
เออลองเขาอยู่นี่นะ
อ่านเลยครับ
เออเดี๋ยวไปแข่งกันเด็กหน่อยเลยเตะเขาดิ
เด็กหญิงดลยากายสิทธิ์
ดลยากายสิทธิ์ครับ
ดลยากายสิทธิ์ค่ะยกมือค่ะดล
ตายแล้ว โอ้ยไปแข่งกันเด็กหน่อยไปเอารางวัลไปเอารางวัล
ไหนครับ ไหนมาแล้ว
จ้องดู
เข้าเลยไปเอารางวัลต่อ
ค่ะท่านปลัด
โอ้
มอบค่ะขอขอบพระคุณคุณครูนิดนะคะคุณครูนิดวงกระ
ขึ้นบนเวทีเลยครับ
เออเขตก่อน
โซ่นะคะคุณครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ดงหลวงจาก 20
บ้านเดือดค่ะ ขอบคุณค่ะด้วยลูกขอบคุณสวยๆค่ะ
20สายตรวจว4ว10 งานวันเด็กเทศบาลดงหลวงเหตุการณ์ปกติ
มองกล้องค่ะ ผ้าห่มค่ะ
ผ้าห่มนะครับผ้าห่ม อ่านเลยครับ
โอ้ยเดี๋ยวเบิ่งทะบุญก็มีอย่างเนาะ
เด็กหญิงณัฐการพรหมด
นะ ผมดีน้องน้ำผึ้งอยู่ไหนครับ
ี น้ำพึ่งคำพูน
โอ้
น้ำผึ้งน้ำผึ้ง
น้ำพึ่งพูน
อยู่ไหนอยู่ไหน
ณัฐการพรหมดีค่ะ
ฐานดินน้ำมัน
นักการพรมดีหนึ่ง
มาตั้งแต่เช้าหนูเป็นคนขนเลยต้องให้น้อง
โอ้ สวัสดีครับโอ้หลายฐานเลย
เชิญค่ะ
ระบายสีสวัสดีครับโอ้ตายสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผ้าห่มค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับโอ
มาแล้วผ้าห่ม
ต่อ้ไปครับ
ต่อไปค่
เป็นใคร
โอ้ระบายปุ๊บแจกปั๊บ
ะ
เอ่ย
เลย โอ้ย หลาย
ข้าว
ข้าว
ฐาน
ฟ่างพัชรพรช
ฟ่าง
เซอร์เวย์เบื้องฐานเลย
รินค่ะ
ข้าวฟ่างข้าวฟ่าง
ข้าวฟ่าง
ยกมือหน่อยครับ
โอ้
มาแล้วเชิญครับเชิญ
ถ่ายบรรยากาศก่อน
อันนี้ก็มาตั้งแต่เช้าคุณนะมาตั้งแต่6 โมงคอยต้องได้วันนี้ มาเลยผ้าห่มพื้น
ขึ้นรับรางวัลกับลุงปลัดนะครับ
ใหญ่ค่ะ ขอบคุณค่ะ อุ้ย
รางวัลต่อไปครับต่อไปครับ
ได้แล้วหนึ่งรางวัลต่อไป
เป็นผ้าห่มเช่นเดิม
ผ้าห่มโซ่โซ่ห่วงอ๋อได้แล้ว
ขุนเขา
ขุนเขาค่ะ อะไรนะ
ขุนเขาขุนเขา
อนุบาลดงหลวงขุนเขา ด้านในค่ะโอ
มายังครับโอ้โห
้ย
ถือกระสอบไปด้วย
คอยต้องได้คอยต้องได้คนวะ มาเลยเอาพี่มา ขุนเขาขอบคุณครับ ขอบคุณครับได้แล้วคนวะ นะคะ อย่าเบียจูอาการเด็ก
ต่อไปครับ
โอ้ดีเตรียมเต้นเลย
ขนมไว้
ฮะ
จักริน
จักรินวงแสงชัยค่ะ
โอ้ ก็ได้ขนมก้อนหมูแล้วนะ
ชาเขียวชาเขียวอ๋อจะเขียวหัว
<laughs>